มันสิกล้าลงอยู่ว่าขี้ตุ่มมันนี่
<laughs> ลง
เป็นผู้หญิงวะ
<laughs> น้องไอซ์เบิ่งสุดสางหะนะ มันหมดละสุดสาง
เป็นช้างแล้ว
สางเล่นน้ำล่ะ
ช้างมุดที่ตุ่มเหรอ มันนี่เป็นสีช้างแล้วจิ เป็นช้างเผือกแล้ววะ ช้างดำนะ
เพาะลกกาซอยปู่เบิ่งผู้เบิ่งปู่ลกกาเบิ่งหะ
หาดูดี
อืม
ดูเหยียบเหรอ
อืม
ใช้ช่วยกันกดไลค์หน่อยเธอจะได้หาเห็น
มัดได้สวย แล้วนะ
ช่วยกันกดไลค์หน่อยช่วยกันหาเห็น
ใช่
กดไลค์ใช่ไหม
เอาถ้าบ่เอาน้ำลงมันสิบ่ลกง่ายก็บ่เป็นผงๆค่ะ
เตะบ่ได้
เดี๋ยว
บ่
อืมโหรถ
มันผงแล้วมันผงเลยใช่ตัวมันเป็น
บ่
ผง
เป็นห้ายาวเลย เป็นห้ายาวมันล้างบ่มีหยังล้างจ้า
แม่แป้งมากับใคร
มาคนเดียว ถือถุงแยงนึกว่าถือถุงเก็บป่า
ถ้าเก็บปลาไทยหน้าวะ รถคุณยังมามาติ
ไม่หอยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มันจะพอต้มเหรอ
ไลฟ์ได้
เที่ยงนี้นะ
อยู่
จะได้กินกระตำมะหุงอยู่บ่
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เอ้า ว่าชวนว่าจะแบ่งกันแล้วนะ นะ
<laughs> อย่าตีน
โอ้ยยังไม่ได้เหยียบ เนี่ยยังไม่ได้เหยียบตีนหนู
โอ๊ยล้ม
โอ้ ตะกุนได้จักมัดเลยตะกุน
อืม
เอ้าไม่ขึ้นแล้วบัดนี้
ในว่าสามมัดอยู่นะ
<laughs>
เราไม่รีบเราค่อยๆเป็น
ไปเรื่อยๆเลย
นี่ไงน้ำตก
บ่ได้ไปเบิ่งอยู่ทางคุณน้ำมันที่กระดาษได้เธอมันไม่เธอ
นะ
นั่นอันนี้
มีคนมานาเราเยอะนะ
มันเห่ามันเลย
นี่นะมันบนหัวแห้ง
มีคนมานาเราเยอะนะ
มีคนมานาเราเยอะใช่ไหม
เอามาทำไม
อืมดูใช่ไหม
บางคนกรุงเทพลกกา
ยังมาถ่ายแบบฉันนะ
<laughs>
หอยไม่มีเลย แดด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 
เอาก็หมมาตั้ง
มื้อนี้ใครอยู่บ่แดดปานใด